สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป้าป้าสวัสดีหน่อย
สวัสดี
เฮ้ยห้วนจังห้วนเหมือนสามเอ่อภาริยาอะไรสีพันยาเลย นี่ให้ป้าป้าเราช่วยอะไรเปล่าช่วยเอาหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยออกมา เราต้องให้ป้าป้าช่วยเพราะ เวลานั่งปลูกผักมากๆเข่าไม่ค่อยดีเห็นป่ะมันรากมันลงดินเห็นป่ะเห็นไหม ว่ารากเขาลงดินเพราะฉะนั้น นี่ต้องให้ป๊าป๊าดึงออกมา เห็นไหม เราดึงไม่ไหวเพราะรากเขาลงไม่ใช่ลงดินรากเขาออกทะลุไปนู่นเลยหากินไปทั่วเลยตอนนี้ ติดกับไอ้นี่อีกโอเค หมอนหมอนเชียงใหม่พี่หนุ่ยนี่ หมอนเชียงใหม่เห็นป่ะแดงเลย วิตามินซีเยอะนะอยากให้ทุกคนปลูกนะ อืม โอ้ขอบคุณมากๆเลยป๊าป๊าเดี๋ยวต้องแยกแยกแยกเขาออก ป๊าป๊าตัด
ตัดตัดรากก็จบแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป๊าป๊าสวัสดีค่ะคุณหมอคุณหมอน่ารักมากเลย <laughs> พอดีคุณหมอก็ผ่านหน้าบ้าน <laughs> คุณหมอออกกำลังกายคุณหมอร้องเพลงเพราะมาก <laughs> ขอบอก นะป๊านะ ร้องเพราะจริงๆ เกรงใจไม่กล้าถ่ายคุณหมอ คุณหมอโบกไม้โบกมือ คุณหมอร้องเพลงเพราะจริงๆแนวเสียงโทนเสียงเส้นเสียงนี่ สรินนันทนาคร ตัดออกแล้วใช่ไหม
ตัดแล้ว
อืมขอบคุณมากๆเลยป๊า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 ขยับ ไอ้ไอ้ กระถางด้านในออกมาให้หน่อยดิ ให้มันโดนแดด เต็มๆนี่ให้ป๊าป๊าเราช่วย โอ้ป๊าป๊าเราแข็งแรงอยู่นะโอ้ยอยู่ในดง ป๊าป๊าเขาอยู่ในดงนี่ไง ดงพืชดงผัก นะอ่านี่คือส้มจี๊ด นั่นคือส้มจี๊ดนี่นี่คือส้มจี๊ดนะ นี่ให้ป๊าป๊าเรา ขยับออกมาหน่อยเดี๋ยวเราจะทำอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็จะตัดแต่งบำรุงเขาหน่อย สองตายายช่วยกันทำ อีกคนนึงช่วยอีกคนนึงถ่ายค่ะ มาดูสิดูสิ นะ ให้ป๊าป๊าเรา ช่วยจัดการ รื้อนู่นรื้อนี่ เรียบร้อยแล้วไหมเนาะขอบคุณมากป๊าป๊าล้างมือล้างมือขอบคุณนะคะ นี่อันนี้ถ้าใครจำได้ที่เราตัดทำสาว มะเขือเปราะไปเห็นไหม เห็นไหมว่าเขาติดลูกดีไหม แสดงว่ารากเขายังแข็งแรงทำสาวได้หลายรอบแล้วเนี่ย เวลาเห็นเขาโทรมๆพืชผักต่างๆนะให้ทำสาวเขานะ เอออ๋อมดมามดมามดมา เดี๋ยวก่อน อ้วนถอยอ้วนถอยแม่หน่อยอ้วนอ้วนงามสวัสดีงามกันสวัสดีงามเร็วสวัสดีงาม <laughs> น่ารักจริงๆอ้วนเนี่ยอากินหญ้าเนี่ยหญ้าแบบนี้แหละที่น้องหมาเขาชอบกิน กินเลยลูกกินเลยปลอดสารพิษบ้านแม่กินกินกิน เนี่ยเห็นไหม หญ้าแบบเนี้ย น้องหมาเขาจะชอบกินมากเลย เห็นไหม เนี่ยแหละเป็นอะไรที่น้องหมาชอบกินมาก เนี่ยน้องหมาบ้านนี้สุขภาพดี ป๊าป๊าเสื้อถกแล้วเห็นตูด <laughs> เราไม่เห็นนะ อันนี้มันปูที่เราตัดกิ่งปักชำนะ มันปูเนี่ยตัดกิ่งปักชำง่ายนะเนี่ยตัดอย่างเงี้ย เนี่ยตัดงี้แล้วก็จิ้มเลย จิ้มตรงนี้ก็ได้ นี่จิ้มเข้าไป เนี่ยแค่นี้เอง ทำตอนเย็นๆนะ ริดใบออกหน่อย เนี่ยแค่นี้เองนะมันปูเนี่ยตัดกิ่งปักชำติดง่ายมากกดดินให้แน่น เนี่ยกดดินให้แน่นๆ เดี๋ยวเราก็จะได้ต้นใหม่ละ เห็นปะ แค่นี้เอง นี่หม่อนหม่อน หม่อนพี่หนุ่ยหม่อนเชียงใหม่ มอบที่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินไปดูช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะช่องน้องหนวดน่ะ เดี๋ยวรีบไปก่อน น้องหนวดเขามี พืชผักต่างๆ กล้วยเกล้ยด่างพืชไม้ด่างอีกเยอะแยะเลยนะไปดูกันพวกเรา นี่ วิตามินซีไปอุดหนุนเอ่อต้นหม่อนน้องหนวดด้วย น้องหนวดนะให้เรามาเยอะเลยนะ เราทำตายไปเยอะเลยเสียดายมากเลย มะเดื่อฝรั่งเนี่ยยิ่งเสียดายอยู่เลย เสียดายมาก เดี๋ยวก่อน ทำไมมันเหมือนไม่ค่อยจะชัดเอาใหม่เด้ ดีขึ้นมั่งยัง ตาไม่ดีด้วย เฒ่าชราแล้วด้วย สายตาก็เป็นไปตามวัย แต่เราก็บำพยายามบำรุงสายตาหาอาหารเสริมมากิน อาหารเสริมช่วยได้นะจ๊ะทุกคน มีกำลังทรัพย์ก็ดูแลสุขภาพหาเงินมา มีเงินมากก็ซื้อดูแลสุขภาพเราดีที่สุดแล้ว นะ พอมีกำลังทรัพย์ก็หาอาหารเสริมมากินดูแล ร่างกายให้แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่เป็นภาระใครก็พอแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเก็บมะเขือเออลงแล้วให้ป้าป้าเราช่วย ออกมาเนี่ยต้นมันปูต้นนี้ก็เหมือนกันเห็นป่ะเราตัดจากต้นแม่เขาเนี่ยแหละขยายจิ้มจิ้มปักปักชำชำทิมทิมไปทั่วหมดเลยเนี่ยมันปูเนี่ยเขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงทีเดียว เราถึงบอกอยากให้ทุกคนปลูกเพราะเขาขยายง่ายตัดกิ่งทิมทิมก็ติดแล้วเนี่ยที่เห็นเห็นนะตัดกิ่งทิมทิมทั้งนั้นเลย โอ้ยเหนื่อยดี เช้าเช้ามาอุ้ยทำนู่นทำนี่ อัดคลิปไปหลายช่องเลย อัดคลิปแล้วก็ลงลงไว้ที่พักไว้ในไอ้นั่นนะ ใน เอ่อช่องไม่แสดงรายการอ่ะ อันนี้ก็เป็น โอ้ยดู อร่อยนะดูท่าทางจะอร่อยนะเนี่ย มะนาวแป้นชฎาพรเนี่ย มะนาวแป้นชฎาพรนี่ดูท่าอร่อยจริงๆ ไออันนี้ต้องเท้าความหลายคนคนใหม่ๆเข้ามาไม่รู้พอดีพี่กบกับพี่ฝนเพื่อนพี่พี่ที่บริษัทของเราเขาเอามาให้ ไปกินเลี้ยงบ้านแม่แขก ตอนนั้นตอนนั้นโควิดยังซาซาอยู่ แล้วก็นี่เลยพวกเรา กินนู่นกินนี่กินนี่กินนั่นกันแล้วพี่กบเอามาจากสวน พี่กบจำไม่ได้แต่ตอนนี้น่าจะรู้แล้วว่าเป็นมะนาวสายน้ำผึ้ง มะนาวน้ำผึ้ง อืมแต่เราเอามาเพาะเองพี่เขาให้เม็ดมา เราเลยเอามาเพาะเองแล้วตั้งชื่อเองมีอะไรเปล่า <laughs> หัวเราะ อีบ้า เนี่ยเนี่ยตั้งชื่อเองมะนาวแป้นธิดาพรตอนนี้ได้หลายกระถางได้เยอะมากนะ เราเพาะขึ้นหลายต้นเลยตอนนี้โตแล้วด้วยเริ่มโตแล้วนะ คือพวกมะนาวส้มอะไรก็แล้วแต่ที่เพาะจากเมล็ดเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่แข็งแรงแล้วก็สามารถต้านทานโรคได้ดี ที่สำคัญอร่อยดูสิเนี่ย แหว่งไปหมดนะโดนไปหมดแล้วเนี่ย อืม แต่ก็ต้องคอยดูแลเหมือนกันนะบางทีอยู่ใกล้ๆเนี่ยต้นถั่วเนี่ย พวกมดพวกแมลงที่มากินเพลี้ยเพลอะก็ต้องดูแล อันนี้แข็งแรงดีนะที่ เนี่ยเอ่อที่จิ้มไว้เนี่ยถือว่าโอเคนะ ถั่วฝักยาวอ่ะตัดยอดมาปักชำติดดีจังเลยถั่วฝักยาวอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยติดมาแล้ว ถั่วฝักยาวที่เราตัดกิ่งมาปักชำนะตัดยอดเข้ามาปักชำเนี่ยยอดแบบนี้เอ๊ะเราเคยทำให้หลายรอบแล้วล่ะแต่ทีนี้อยากให้ทุกคน เอ่อเพื่อนใหม่ๆได้ดู เนี่ย ตัดไว้ เห็นปะเห็นแบบนี้ไหม แล้วก็จิ้ม อ่ะสมมติจิ้มตรงนี้อ่ะกดดินให้แน่นๆ แค่นี้นะ นี่แหละ ทำตอนเย็นๆเขาติดง่ายพอๆกับอัญชันเลย เนี่ย แค่นี้แหละ รดน้ำเช้าเย็นโอ้โหหญ้าพวกนี้ ขึ้นมาเยอะเลยเดี๋ยวกัน นี่ก็งามดีดีนะโตเร็วด้วย โตเร็วดีจริงๆเนี่ยอันนี้ จากยอดนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนมันมันมันหวานญี่ปุ่น มันหวานญี่ปุ่นบัง มันหวานญี่ปุ่นอย่าเพิ่งบังนะจ๊ะเอาออกมาเนี่ยเป็นต้นที่เรานั่นปักจากยอดนะโตเร็วมากเลยเดี๋ยวถอนก่อนดีกว่านี่ นี่ กะเพรา ที่เราถอนจากเอ่อยอดน่ะเด็ดยอดเข้ามาจิ้มในยอดอ่อนๆนี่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  เนี่ยยอดอ่อนๆเนี่ย เห็นป่ะ เนี่ยยอดอย่างเงี้ย เด็ดมา เนี่ยเด็ดมาแล้วกดเข้าไป ติดง่ายจะตายเนี่ยยอดเนี่ย ยอดอ่อนๆเนี่ย เนี่ยเด็ดมาแล้วก็จิ้ม เนี่ย จิ้มเข้าไป กดดินให้แน่นๆรดน้ำเช้าเย็น ถอนให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ เริ่มจะแก่มีดอกแล้วด้วย จิ้มเข้าไป เอายอดยอดเนี่ยอ่อนๆเนี่ยยอดอ่อนๆกับเพราโหระพาแมงลักได้หมด รู้ใช่ไหม หลายๆคนน่ะรู้แล้วว่าพวกยอดอ่อนๆเนี่ยโหระพาแมงลักยี่รา ติดง่ายจะตาย เนี่ย ติดง่ายรากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงด้วยแล้วพร้อมที่เป็นเมล็ดพันธุ์เราจะเก็บไว้เอาไปโรย สามารถโรยโรยไปทั่วได้เลย เนี่ยที่เห็นเห็นนี่ก็คือเพาะ เอาออกมาดีกว่า เพราะเรามีต้นต้นนี้อยู่แล้วนะต้นนี้แล้วเดี๋ยวเราเอาไป ปลูกหลังบ้าน ถอนออกมาเนี่ยแข็งแรงมากเลย อึ๊บเห็นไหม นี่ให้ทุกคนเห็น แล้วเราก็เอาไปปลูกตรงไหนก็ได้เอาไปมองไหนก็ได้ ยิ่งมีรากนะยิ่งติดดีเลยอ่ะตอนเนี้ย ดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรา เพื่อนใหม่ๆคนรักการปลูก อ่ามือใหม่หัดปลูก ไปติดตามช่องทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะ ช่องแม่บีปลูกผักพี่พาสวนผักหน้าร้านทัชชาคนรักเกษตรคุณต้น อ่าคุณเกษตรต้น ว่าอย่าเพิ่งหาว เอ่อ เกษตรรักปลูก เกษตร พาเพลิน บ้านไร่วังพยอม เอ่อ สาวกาฬสินธุ์รักปลูกชาแนลสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้น เกษตรต้อมเกษตรกรขี้เกียจ เอ่อ อุ้ยที่มีคำว่าเกษตรมีคำว่าสวนมีคำว่าปลูกมีคำว่าฟาร์มมีคำว่าไร่ได้หมดนะจ๊ะทุกคน บ้านไร่วังพยอมเออ หลายๆช่องให้ความรู้เราหมดทุกช่องอ่ะบอกตรง ไปแล้วงานเยอะ เหนื่อย ดูแลสุขภาพให้ดีสุดเท่าที่ทำได้นะทุกคน แค่นี้นะ